สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก Sentel นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรีวิวดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ จากทาง Sentel นะครับสำหรับที่วางอยู่ข้างหน้านี้นั่นก็คือ Huawei P40 และ Huawei P40 Pro นั่นเองนะครับ เป็น smartphone เรือธงของ Huawei ในวินาทีนี้เลยนะครับ แต่ว่าตระกูลของ P40 นะครับไม่ได้มาแค่ 2 นะครับ แต่มาถึง 3 กันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Huawei P40 Huawei P40 Pro แล้วก็ Huawei P40 Pro Plus นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกล้อง Leica นะครับและก็ระบบ AI ในการแต่งภาพนะครับที่มีชื่อว่า Golden Snap นะครับที่จะช่วยทำให้ภาพของคุณนะครับดูคมชัดและก็ smooth นะครับรวมไปถึงซูมได้ไกลกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถลบวัตถุหรือคนที่ไม่ต้องการออกจากภาพไปได้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ เรามาเริ่มรีวิวกันที่ตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ P40 นั่นเองนะครับสำหรับ P40 ตัวนี้นะครับในส่วนของดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับมีขนาด 71.06 คูณ 148.9 คูณ 8.5 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 175 กรัมนะครับ ขนาดกำลังดีนะฮะจับถนัดมือแล้วก็มาด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับ สีแรกก็คือ Ice White นะครับ 2 ก็คือ Deep Sea Blue นะครับ3ก็คือสี Matte Black นะครับ 4 คือ Silver Frost แล้วก็ 5 คือ Blush Gold นะครับสำหรับเครื่องที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสีของ Silver Frost นะครับ จะให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นพรีเมียมพรีเมียม Luxury นะครับ จะเป็นสีเทานะครับผสมกับความ metallic metallic นิดหน่อยนะครับ ให้ความรู้สึก Luxury มาก ๆ เลยนะครับ มาดูกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับหน้าจอของ Huawei P40 รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมหน้าจอแสดงผล OLED นะครับ ขนาด 6.1 นิ้ว ให้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับ 2340 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ ในอัตราส่วน 19.8 ต่อ 9 นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ Face Recognition นะครับ แล้วก็ระบบสแกนนิ้วมือที่ใต้หน้าจอนะครับ Optical นะครับ ปลดล็อกได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำอีกด้วย มาดูกันในส่วนของรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ มาทางด้านบนนะครับ ก็จะเป็นรูไมโครโฟนสำหรับบันทึกวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบตัดเสียงรบกวนออกด้วย รวมไปถึงบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมีถาดซิมนาโนนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ช่องไมโครโฟนสำหรับสนทนานะครับ แล้วก็เป็นช่องพอร์ตชาร์จไฟนะครับ ที่ตัวนี้จะโอนถ่ายข้อมูลเป็นแบบ USB Type C นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวลำโพงนะฮะ รวมไปถึงส่วนด้านซ้ายของเครื่องนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าทางด้านขวาก็คือจะมีในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็ปรับระดับเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดปิดเครื่องก็คือเป็นปุ่ม power จะเป็นเส้นขีดแดงๆตรงนี้นะครับ เอาละครับ ต่อไปมาดูในส่วนของกล้องกันต่อเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า P40 นี่เขาเน้นเรื่องกล้องกันจริงๆนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับโหมดต่างๆ ที่มีความหลากหลายนะครับ นั่นก็คืออาทิเช่นโหมด Portrait ที่สามารถเลือกปรับ Beauty ได้นะครับ ปรับรูปหน้า ปรับความเนียนของผิวนะครับ รวมไปถึงช่วยให้การเซลฟี่เนี่ยดูเป็นการเซลฟี่ที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพวิดีโอ 4K เซลฟี่นะครับ ถ่ายภาพเซลฟี่เป็นแบบวิดีโอได้เลยนะครับ ในระดับที่เป็นของ 4K นะครับ แล้วก็ยังมีการติดตั้ง Depth Sensor ที่ช่วยตรวจจับเรื่องความตื้นลึกของภาพอีกด้วยครับ มาต่อกันที่ทางด้านกล้องหลังนะฮะ กล้องหลังเรามากันถึง 3 ตัวเลยนะฮะในรุ่นของ P40 ตัวนี้นะครับ มาดูในกล้องหลักนะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ขนาดรูรับแสงอยู่ที่ f-stop 1.9 นะครับ กล้องตัวที่ 2 นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ Super Wide Angle นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ขนาดรูรับแสงอยู่ที่ f-stop 2.2 นะครับ เป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide ระยะ 17 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ 3 นี้จะเป็นเลนส์ซูม Optical 3x นะครับ ซูมได้ไกลถึง 30 เท่า ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดรูรับแสงนะครับ f-stop อยู่ที่ 2.4 นะครับ แล้วก็เป็นระยะ 80 มิลลิเมตรมาพร้อมกับระบบกันสั่นฮาร์ดแวร์ OIS และซอฟต์แวร์ AIS นะครับ ที่มีการทำงานคล้ายๆกับซอฟต์แวร์ EIS นะครับ แต่ว่าด้วยระบบ Machine Learning ของชิป NPU นะครับทำให้ตัวระบบ AIS เนี่ยเหนือกว่า EIS พอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวของ AIS เนี่ยยังสามารถรักษาความนิ่งในการถ่ายภาพแบบ Long Exposure ด้วยมือได้นานถึง 4 วินาทีอีกด้วย เอาละครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวของ P40 นะครับ เรามาดูในรุ่นต่อไปกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ P40 Pro นั่นเองนะครับสำหรับ P40 Pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมีความท็อปขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ มาดูกันในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของ P40 Pro นะครับ ก็มีขนาดบางเบานะครับ ขนาดกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ด้วยขนาดอยู่ที่ 158.2 นะครับ คูณ 72.6 คูณ 9 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 209 กรัมนะครับ รุ่นนี้มีมาให้เลือก 3 สีนะครับ นั่นก็คือ Deep Sea Blue นะครับ Blush Gold นะครับ แล้วก็ Silver Frost นะครับ เครื่องที่มีรีวิวอันนี้นะฮะ ที่กำลังรีวิวอันนี้อยู่นะครับ นั่นก็คือสี Deep Sea Blue นะครับ เป็นสีสะท้อนแสงนะครับ ก็จะออกเป็น ฟ้าฟ้าเหลือบเขียวเหลือบม่วงอมม่วงนะครับ ก็ดูเป็นความแบบสวยงามพรีเมียมนะฮะ จะแตกต่างกับตัวนี้หน่อย ตัวนี้จะเป็น metallic นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบว่ามีความลึกลับใครที่ชอบความเหลือบๆน้ำเงินม่วงๆอะไรเงี้ยครับ น่าจะชอบในส่วนของสีนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ก็ยังมีความพิเศษในส่วนของหน้าจอเพิ่มขึ้นจากตัวของ P40 นะครับสำหรับ P40 Pro นะที่ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าจอก็คือมาพร้อมหน้าจอแสดงผล OLED ขนาด 6.58 นิ้วนะฮะ ความละเอียดที่ Quad HD Plus นะครับ 2640 คูณ 1200 พิกเซล ในอัตราส่วน 19.8 ต่อ 9 นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ รองรับการแสดงผล DCI P3 นะครับ HDRI 10 Plus นะครับ แล้วก็แสดงผลสีสันได้อย่างสวยงามคมชัดนะครับ ภาพจะออกมาสวยมากเลยนะครับ เป็นแบบ Quad Curve Over 4 Display นะครับ มีลักษณะของขอบโค้งมนนะฮะทำให้หน้าจอที่บางเพียง 1.7 มิลลิเมตรนะครับ ขอบล่างและขอบบนนะครับบางอยู่ที่ 2.4 มิลลิเมตร ทั้ง 4 ด้านเนี่ยถือว่าเป็นจอที่กว้างเต็มตาเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมชอบดูหนังนะครับ ก็คิดว่าสะใจอยู่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือภายใต้หน้าจอนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับใบหน้าแบบ 3D สามารถวัดความลึกตื้นได้นะครับ รวมไปถึงลำโพงสนทนานะครับ เป็นเทคโนโลยีของ Huawei Acoustic Display นะครับ ก็คือเสียงเนี่ยจะลอดออกมาผ่านทางหน้าจอนะครับ ง่ายๆก็คือลำโพงเนี่ยฝังอยู่ในหน้าจอนั่นเลยนั่นแหละครับ รวมไปถึงส่วนรอบของตัวเครื่องนะครับ ก็จะไม่แตกต่างเท่าไหร่กับตัว P40 นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ที่มีพิเศษมากขึ้นกว่านั้นนั่นก็คือตรงอินฟราเรดนะครับ ที่อยู่ทางด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีการฝังตัวพอร์ตอินฟราเรดนะครับ ที่สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชัน Smart Remote ได้นะครับ ทั้งทีวีทั้งแอร์นะครับ แล้วก็มีรูไมโครโฟนเหมือนกันนะฮะที่ตัดเสียงรบกวนออกได้ มาทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นถาดซิมการ์ดนะครับ ใส่ความจำแบบ Nano Memory Card เหมือนกันนะครับ รูไมโครโฟนสนทนาลำโพงตัวหลักของเครื่อง พอร์ตชาร์จไฟนะครับ ที่เป็นพอร์ตถ่ายโอนข้อมูลได้แบบ Type C นะครับ รวมไปถึงด้านขวาของเครื่องตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดเพิ่มลดเสียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่มขีดสีแดงก็คือปุ่ม power รวมไปถึงส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็เรียบเนียนไปกับตัวเครื่องไม่มีปุ่มใดๆนะครับ ทางด้านกล้องเซลฟี่นะฮะเรามาคุยกันที่กล้องกันต่อนะครับสำหรับตัว P40 Pro นี้นะครับ กล้องหน้านะครับของตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับโหมด Portrait ปรับ Beauty ได้ถึง 10 ระดับนะครับ ช่วยให้ภาพออกมาดูดีเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ถ่ายปุ๊บโพสต์ลงโซเชียลได้ปั๊บ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ รวมไปถึงตัว P40 Pro นี้นะครับ มาพร้อมกับความสามารถที่บันทึกวิดีโอด้วยกล้องหน้าที่ระดับ 4K 60 frame rate นะครับ และมาในส่วนของกล้องหลังนะครับ ที่จะแตกต่างกันตรงที่กล้องของ Huawei P40 Pro ตัวนี้นะครับ จะมาด้วยกันถึง 4 เลนส์ด้วยกันนะครับ มาดูกันที่เลนส์แรกนะครับ อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop 1.9 นะครับ กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์มุมกว้าง Super Wide Angle นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซล ขนาดรูรับแสงอยู่ที่ f-stop 1.8 นะครับ เป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide Optical 5x นะครับ ซูมได้สูงสุดถึง 50 เท่านะครับ กล้องตัวที่ 3 นะครับ จะเป็นเลนส์ซูม telephoto นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ซูมได้ 5x นะฮะ Optical ซูมแบบดิจิตอลได้สูงสุดถึง 50x กันเลยทีเดียว ขนาดรูรับแสงอยู่ที่ f-stop 3.4 นะครับ และกล้องตัวที่ 4 นะครับ จะเป็นเลนส์ 3D Depth นะฮะสำหรับวัดระยะความลึกแบบ Depth Sensing สำหรับใครที่เป็นสาวกของ smartphone หัวเว่ยเนี่ย ก็จะรู้อยู่แล้วละครับว่ากล้องของเขาเนี่ยมันว้าวจริงๆนะครับ เพราะได้มีการพัฒนาร่วมกันกับทาง Leica นะครับ และครั้งนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ RYYB ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ และก็ทำให้เก็บแสงได้มากขึ้นกว่าเดิมถึง 40%เลยนะครับ และใช้ Full Pixel Octa Flare นะครับ Detection Auto Focus ทำให้โฟกัสได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น รวมไปถึงยังใช้ Color Temperature Sensor นะครับ วัดอุณหภูมิสีที่แม่นยำมากขึ้น มีการใช้ XD Fusion Image Engine นะครับ ช่วยในการรวมภาพต่างๆ ทำให้สีสันสมจริง แล้วก็มีความละเอียดคมชัดมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ Huawei Golden Snap นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่จะมาช่วยเลือกรูปภาพที่ดีที่สุดจากการถ่ายภาพต่อเนื่องมาให้นะครับ แล้วก็ยังช่วยลบภาพบุคคลที่ไม่ต้องการรวมถึงภาพเงาสะท้อนนะครับ ที่กรณีเราถ่ายรูปผ่านกระจกนะครับ อย่างเช่นเวลาเราไป พิพิธภัณฑ์ หรือเราไปถ่ายรูปผ่านตู้โชว์หรืออะไรเงี้ยครับ ที่จะมีเงาสะท้อนของกระจกแบบนี้นะครับเนี่ยครับเป็นเงาอย่างนี้แล้วติดมานะครับ เราก็สามารถ ใช้โหมดนี้นะครับ ลบภาพที่มีความสะท้อนของกระจกออกไปได้นะครับ รวมไปถึงการที่เราชอบถ่ายแบบวิว หรือว่าเรากำลังถ่ายวิวอยู่ แล้วก็มีคนอื่นเข้ามาในเฟรม หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเนี่ยครับที่เราไม่ได้ต้องการอยู่ในเฟรม เราก็สามารถใช้ โหมดพิเศษนะครับ ลบภาพออกไปจากภาพของเราได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับ Huawei P40 Pro นี้นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ EMUI 10.1 นะครับ บนพื้นฐาน Android 10 มาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผล Kirin นะฮะ 990 5G นะครับ รองรับการใช้งานเครือข่าย 5G และรองรับ Wi-Fi 6 นะครับ มาพร้อมกับ Bluetooth 5.0 นะครับทำงานร่วมกันกับ RAM 8 หน่วยความจำภายใน 256 จิกนะครับ แล้วก็เป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ แล้วก็ช่วยให้ทำงานเนี่ยได้ไหลลื่นนะฮะเล่นเกมได้ดีไม่มีสะดุดเลยนะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมนะครับ ดูเหมือนจะให้มาน้อยนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ยาวนานได้ทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังรองรับ Huawei Super Charge นะครับ Max 40 วัตต์นะครับ แล้วก็ชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะครับ แล้วก็ยังรองรับชาร์จไร้สายแบบ Wireless Huawei Super Charge ด้วยนะครับ อยู่ที่ Max 27 วัตต์นะครับ รวมถึงมีระบบ Reverse Wireless Charging นะครับที่สามารถแบ่งแบตเตอรี่เนี่ยให้กับอุปกรณ์อื่นๆ ตัวนี้ก็คือจะเหมือนเป็นแบตสำรองที่แชร์ให้ใช้ด้วยกันได้นะครับ สำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับทั้ง P40 และ P40 Pro นะครับก็ไม่ได้มาพร้อมระบบปฏิบัติการของ Google Play แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะครับด้วย Huawei Mobile Service นะครับหรือที่ย่อสั้นๆว่า HMS นั่นเองนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันหลากหลายที่เราใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโหลดมาโหลดได้จากในทางช่องทางนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเกือบครบแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็คือหัวเว่ยก็กำลังพัฒนานะครับ มีแอปที่น่าสนใจ อะไรก็คือจะแบ่งทั้งหมดเป็น 18 ประเภทได้แก่เกมนะครับ ธุรกิจ การสื่อสาร อาหารเครื่องดื่ม สื่อความบันเทิงช้อปปิ้ง การถ่ายภาพแล้วก็อื่นๆ อีกมากมายเลยเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคนที่ได้ใช้หัวเว่ยแล้วนะครับ สรุปได้ว่านะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับให้ความแตกต่างกันพอสมควรเลยในด้านของการถ่ายภาพทางกล้องหลังนะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษที่ต่างคนก็ต่างเพิ่มเข้ามาสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่ากำลังจะเลือกตัวไหนดีนะครับสำหรับการเล่นกล้องนะครับ แล้วก็เป็นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ก็ ลองเลือกลองตัดสินใจเลือกดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการโปรโมชั่นดีๆนะครับ ทางเราก็มีนะครับโปรโมชั่นดีๆ จากทาง Sentel นะครับ สามารถไปช็อปแล้วก็ไปพบกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ได้ตามช่องทางนี้นะครับ 1 คือ Lazada และ Shopee นะครับ เข้าไป search คำว่า Sentel นะครับ SENTEL Sentel นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Huawei P40 Huawei P40 Pro แล้วก็แบรนด์อื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองไปค้นหาแล้วก็เลือกซื้อแล้วก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ อยู่ใน ช่องทางการขายทั้ง Lazada ทาง Shopee ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารของเรานะครับได้ทาง Facebook IG YouTube ของทาง Sentel นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ และฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ และวันนี้นะครับผมโอ๊ตจาก Sentel นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกับฟีเจอร์เด็ดๆ โปรโมชั่นดีๆ และรีวิวของสินค้าที่เป็น IT เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ